ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod Resident Evil โฟร์ ปี สองพันห้า mod พากย์ไทยนะครับ โดยผมก็คุณ ไอ ที Gamer นั่นเองนะซึ่งผมเป็นฝ่ายจัดการเกี่ยวเรื่องเสียงพากย์ส่วน ไอ ที Gamer ก็ตามชื่อครับเป็นฝ่าย ไอ ที นะครับผม mod ที่ทำให้เสียงชาวบ้านทุกคนเป็นเสียงคนอีสาน
อีสานเอ้ย
และ cutscene ในเกมเป็นตัวละครเสียงพากย์ไทยทั้งหมดแต่จะถึงแค่ใน chapter หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่เหลือยังทำไม่เสร็จนะ ที่เหลือก็กำลังทำอยู่คาดว่าใช้เวลาประมาณ สี่ สาม สี่ ห้า เดือนประมาณนี้ เป็น mod ที่ต้องใช้เวลานานก็พอสมควรแหละครับแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าจะลง mod นี้ต้องมี HD Project ก่อนด้วยนะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์วิธีการลงเอาไว้ในใต้คลิปนะ ส่วนอันนี้MediaFire คือไฟล์โหลดเกมอันนี้ก็สำหรับใครอยากสมทบทุนทางฝั่งของทีมพากย์และทีม mod ก็ยินดีรับนะ ลงคลิป แฮชแท็ก Resident Evil โฟร์ ปี สองพันห้า mod พากย์ไทยอีสานเล่าประสบการณ์หลังเล่นเสร็จลงเฟซหรือ YouTube มีโอกาสได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ mod พากย์ไทยพร้อมเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทครับผม อันนี้ก็คือเบ้าหน้าของทีมพากย์นะ อันนี้ก็หน้าผมไงหล่อไปละแจ็คเคาเซอร์ได้แล้ว ส่วนอันนี้คือแขกรับเชิญสุดพิเศษนะน้ำแมนพงเทพหัสดิน ที่มีผลงานกำกับงานพากย์ไทยของไทยกาก็หลายเรื่อง หรืออาจจะเกือบทุกเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับนะ อันนี้ก็คืออิงจิตฮันนิเกนเสียงชาวบ้านโอ้โหแม่งซุนโกคูมาเชียวเลย เสียงตำรวจนะครับนะ อันนี้สำคัญมากเสียงวัยรุ่นอีสาน <laughs> ผมว่าเด่นสุดแล้วพวกเสียงอีสานเนี่ยเด่นกว่าเสียงพวกตัวหลักๆอีกนะ อันนี้คือลิงก์โหลดไฟล์ก็กดเข้า MediaFire ไปเลยแล้วก็โหลดเลยนะครับนะกดดาวน์โหลดไป โอ้ no no not this one yeah not Bacala นะ พอดาวน์โหลดเสร็จก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็โอเครอไปหกนาที แต่อันนี้ผมผมโหลดแล้วไงโหลดเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้มันจะได้เสร็จเร็วพอถึงอันนี้ปุ๊บโอเคแล้วก็เข้า This พี ซี ไปได้เลยนะฮะพอเข้ามาแล้วก็ของผมอยู่ในดาวน์โหลดนะก็แตกไฟล์กัน เออกด extract here ไปเลย หรือว่าจะ extract to bio สี่ก็ได้ก็กด extract ไป ก็รอสักครู่นะครับ ไม่นานเกินรอนะ ก็จะได้ไอ้นี่จะไฟล์ตัวนี้มาเป็นไฟล์ bio สี่ ที่เราเพิ่งแตกไฟล์มาเมื่อกี้แล้วเข้าไป ก็จะมี bio สี่ อีก แล้วก็เข้าไปอีกก็คือจะมี movie คือไฟล์ movie แล้วส่วนอันนี้คือไฟล์ เอส เอ็น ดี นะครับผมก็จะเป็นเสียงพากย์ทั้งหมด โอเค เราก็จะอย่างแรกเลยคัดลอก movie เข้าไป movie กดอ่า copy มา จากนั้นต้องไปดูที่ไฟล์เกม ถามว่าไฟล์เกมดูยังไง ก็แต่ละคนไฟล์เกมมันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะ บางคนมันก็ไปอยู่ที่นู่น บางคนมันก็ไปอยู่ที่นี่ ก็เลื่อนตึ๊ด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 มามาที่ Resident Evil โฟร์ พอเข้ามาแล้วก็จะเออกดคลิกขวาหนึ่งทีแล้วก็จัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องอันนี้มันก็จะขึ้นมาเลยว่าไอไฟล์เกมของตัวที่เราโหลดใน Steam เนี่ยมันอยู่ไหนก็จะเป็นของผมนะคือ This พี ซี Disk C Program Files คูณแปดสิบหก แล้วก็ Steam Steam App Common Resident Evil โฟร์ ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ BIOS อะต้องแยกให้ก่อนนะเพราะว่ามันจะมี BIOS ที่เป็นของเกมกับ BIOS ที่ ทางเราให้มานะครับก็โอเค อันนี้คือ Bio สี่ ที่เป็นของเรานะที่เราไปแตกไฟล์มาก่อนหน้านี้ก็เข้าไปที่ Movie คัดลอกมาเลย Copy มา แล้วก็กลับไปที่ไฟล์เกมใหม่ อันนี้คือไฟล์ของใน Steam นะ Bio สี่ พอเข้ามาแล้วเมื่อกี้เราไปคัดลอกของ Movie มาแล้วก็จะหาโฟลเดอร์ Movie นะครับโอเค เข้าไปแล้วเราก็จะ Ctrl V แม่งไปเลยนะ แล้วก็จะ replace ไฟล์ก็วางไปเรียบร้อย อันนี้คือเสร็จของ Movie แล้ว ต่อไปก็ไปที่นี่ครับ เอส เอ็น ดี นะครับผม ไป เอส เอ็น ดี คัดลอกแม่งมาให้หมดเลยนะครับนะ Copy Copy เสร็จก็กลับไปที่ไฟล์เกมใหม่ อันนี้คือหน้าของไฟล์เกมนะ เราก็จะหาไฟล์ที่เป็น เอส เอ็น ดี นะครับผม เข้าไปพอเข้ามาแล้วก็ Ctrl V แม่งไปเลยนะครับผมก็จะเป็นการนี่ replace ไฟล์ไปเลยก็วางทับมันให้หมดไปเลย อันนี้คือเสร็จแล้วเล่นได้เลยนะ ถ้าแต่บอกไว้บอกไว้เลยนะว่าต้องลง mod เอช ดี Project ด้วย ซึ่งก็ไม่ยากครับ เมื่อลง mod เอช ดี Project แล้วเราก็จะลงเกี่ยวกับเรื่องระบบเสียงพากย์ไทยก็อันนี้คือเสร็จแล้วครับ ก็สามารถลองเข้าไป test ดูกันได้เลยนะ เข้ามาแล้วก็นี่ครับก็เล่นได้ปกติเลยภาพสวยด้วยเพราะเป็น เอช ดี Project นะ ก็จะเล่น normal แล้วกัน
Resident Evil four.
Resident Evil โฟร์ ก็ถ้าไม่ใช่ เอช ดี Project อยากจะบอกว่ามันจะโหลด intro ที่เป็นพากย์ไทยไม่ได้ แต่ถ้าเป็น เอช ดี Project ก็คือจะโหลด intro ได้ที่เป็นพากย์ไทย
ปีหนึ่งเก้าเก้าแปด ผมไม่เคยจะลืมมันได้เลย
ผมไม่เคยจะลืมมันได้เลย <laughs> พากย์ทับไปด้วยอ่าพอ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 ก็เดี๋ยวก็จะลองเข้าเกมเลยนะครับผม
ผ่านมาหลายปีแล้วกับเหตุการณ์
โอเค ชาวบ้าน อ่ะ
ฮะ นี่ลืมแต่งหน้าหรืออะไรอีกล่ะ
นี่ลืมแต่งหน้าหรืออะไรควยอะไรเฮียแว่นไอสัตว์ <laughs> โอเคก็จะเป็นเสียงพากย์ไทยหมดนะมาเดี๋ยวเราก็ไล่ดูไปเลย
เป็นเหี้ยอะไรอีกลีลาเยอะชะมัด
แม่นี่เฮียอะไรอีกเลยได้ใช่ไหมโอ้ยเฮียมึงทำทรงไอ้เฮียตำรวจ
จะรีบกลับไปไหนไอ้น้อง
จะรีบกลับไปไหนไอ้น้องนี่นะครับผมรีบกลับไปไหนรีบกลับไปไหนนะ จะรีบกลับไปไหน ก็ไปเลยใครสงสัยว่าทำไมชุดเป็นงี้ก็ไปลง mod มาครับไม่มีอะไรมาก <laughs> หา mod เล่นครับก็นั่นแหละเสื้อมันก็เลยเป็นเสื้อแบบแบบเนี้ยแบบไม่มีแจ็คเก็ตก็จะลองเข้าไปดูเลยว่ามีพากย์ไทยเปล่าก็จะเป็นการเล่น showcase สาธิตไปคร่าวๆด้วยนะครับเนี่ยแต่ที่นี่นะครับ scene แรกผมกดข้ามไปแล้ว โทษทีนะฮะเออคุณเออคุณตอนนี้ผมก็อยากบอกว่าผมนี่เห่อเสียงตัวเองชิบหายเลยนะครับนะ <laughs> เล่นแม่งทั้งวันทุกวันเนี่ยไปพี่บ่าวครับพี่สนใจกันหน่อยพี่ อืม เข้มมาเชียว
เคยเห็นสาวน้อยคนนี้จากไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่บักปอบนี่ออกไปจากหมองนี้เดี๋ยวนี้เลยบักซาดซัว
นี่แม่งว่าวอีสานใส่ด้วยนะครับ ว่าวอีสานมาเชียว
ขอโทษครับ
อ่าขอโทษครับ พูดอีสานผมฟังไม่รู้เรื่องครับพี่ อุ้ย เอ้ยอีสานบ้านเทาทำไมทำเนี่ย
หยุด ไม่งั้นฉันยิงแน่
เฮ้ย อีสานบ้านเทาทำไมทำงี้ อีสานบ้านเทาทำไมทำงี้วะพี่ ฮะ คงไม่โดนดราม่าใช่ไหม เอออย่าเลยว่าแล้ว
คนพวกนี้แม่งเป็นหาอะไรกันวะ
เฮ้ยมึงรีบลงจากรถแล้ว
เชี่ยรถแม่งตกมาทางนี้วะ
ไอสัตว์เอ้ยกูบอกให้มึงรีบลงจากรถ
มันบอกให้มึงรีบลงจากรถนะครับผม
เชี่ย
เชี่ยเชี่ยฮันนิแกนโทรมานะ
เรื่องเป็นยังไงมั่ง
ยังเป็นไงบ้าง
สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีทางเลือกเลยต้องจัดการเขาไปแถวนี้ยังเหลือกันอีกเพียบเลยเนี่ย
รีบออกมาเลย แล้วรีบมุ่งหน้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะช่วยเป้าหมายจะยิงจะฆ่าใครก็เชิญถ้าจำเป็น
รีบออกมาเลยแล้วรีบมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านจะยิงจะฆ่าใครก็เชิญถ้าจำเป็นอ่าฮะ
อ่าฮะ มันอยู่พี่
อุ้ยมันอยู่พี่แล้ว วัยรุ่นอีสานนี่โหดจริงเลย เนี่ยกูตอนไปสกลนครก็จะประมาณนี้นะครับคนดูนะ
ปีกมึงเป็นสิ้น
ลีออนตอนลีออนตอนมาสกลนครครั้งแรก เสียงเตะเราก็พากนะครับเราพากหมดเลยเพราะว่าผมบ้าพลัง เราเสียงเตะเราก็พาก เสียงเจ็บเราก็พากแล้วพี่ตีผมอีกทีนึงพี่ผมอยากฟังเสียงตัวเอง suffer มากเลยพี่ เออดีมาก <laughs> ฟังเสียงตัวเอง suffer นะครับนะโอเคเอาตายตายกันหมดแล้วเลย ก็จะประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน่อยซิที่รถมันล้มเมื่อกี้ตกหน้าผาไปเชียว Oh my gosh look at this piece of cake ลุกดาวได้
ให้ตาย
ให้ตาย ไป มุ่งหน้าต่อนะครับผม ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ มีของ drop ด้วยแต่ไม่เก็บไม่เก็บไปขี้เกียจ <laughs> ผมก็เพิ่งลง mod hd project มาได้ไม่นานก็ผมว่า mod นี้ สุดสุดยอดนะผมชอบนะ แบบเวลาเดินหันเมาส์ตัวมันก็ขยับเหมือนกันเพราะปกติไม่ได้ลง HD Project แต่เพราะทำ mod นี่แหละเลยต้องไปหา HD Project มาเล่น เจอหมาถามว่าช่วยไหมก็ ก็ ไม่ช่วยครับไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย มันก็จะเดิน เดินไปเหยียบกับดักเล่นนะเพราะอยากฟังเสียงตัวเองเจ็บนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ไม่ไอ้เหี้ยซาดิสชิบหายเลยชอบฟังเสียงตัวเอง suffer นั่นก็จะมานี้เพราะว่า acting ไหนที่เก็บได้ก็เก็บหมดไปเลยนะถ้าเราหาไฟล์เสียงกันเจอนะผมก็เป็นพวกชอบสายเก็บ acting อยู่แล้ว ไฟล์ไหนพากย์ได้ก็พากย์อันไหนพากย์ไม่ได้ก็อาจจะต้องปล่อย
บักคนต่างบ้าน
บางคนต่างบ้าน อีสานเอ้ย โอ้ล้มเลยพี่ แล้วจริงหมู่บ้านนี้มันก็มีหมานะแต่เขาไม่แต่เขากินกันไปหมดแล้ว เราเลยไม่เห็นหมาในหมู่บ้านเนี้ย ความคิดที่เอาเสียงอีสานมาใส่เป็นเสียงชาวบ้านนี่ความคิดผมหมดเลยนะ
ปีกมึงเป็น
<laughs> เกี่ยวกับเรื่องงาน production เนี่ยถ้าไม่ใช่งาน mod ถ้าไม่ใช่เกี่ยวเรื่องการแบบจัดการวางไฟล์เนี่ยความคิดผมหมดเลย <laughs> นะ อ่ะยิงแม่งไปนะ bye bye พี่
คนในเมืองตัวนั้น
อุ้ย
ไปเตือนคนในหมู่บ้านเฮาเร็ว
ไปบอกหมู่เฮาเร็วๆ
มันบอกมูเฮาเร็วนี่ตรงนี้ก็พากย์เก็บ acting หมดเลยเราเก็บทุกอย่างนะครับอะไรพากย์ได้พากย์หมดให้ mod มันออกมาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพราะ mod นี้ผมอยากจะบอกว่าผมตั้งใจกันทำไม่ใช่ว่าทำ mod จะทำลวกๆก็ทำได้เราต้องเก็บรายละเอียด detail อะไรให้ครบนะครับผม จะไม่ปล่อยจะพยายามไม่ปล่อยให้มันเป็นเสียงต้นฉบับเป็นเสียงสเปน บางอย่างก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เพิ่งเปิด demo ก็เวอร์ชันเต็มก็อาจจะปรับแก้อะไรหลายอย่างที่เกี่ยวเรื่อง acting เสียงนู่นเสียงนี่เสียงชาวบ้านก็ไว้ว่ากันอีกทีครับนะ ฮันดิเกนโทรมา
ไงลีออนเหนื่อยหรือยัง
ถามได้แย่ชะมัดเลยเนี่ย
ได้ยินแบบนั้นก็ดี ฉันเพิ่งส่งคู่มือการเล่นให้นายไปหวังว่าจะมีประโยชน์นะ
ส่งคู่มือการเล่นมา ไม่เอาพี่ไม่ต้องใช้พี่
โอ้โหขอบคุณมากเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเล่นเกมนี้มารวมกันนี่จะพันชั่วโมงนะพี่พี่ไม่ต้องสอนผมหรอกนะ
บักสันดาน
นี่ ตรงนี้เราก็พากนะครับเก็บหมดเลย ดูหน่อยสิ อยากจะบอกว่าเสียงนักพากย์เสียงอีสานวันนี้ไปหาอีสานจริงๆมาพากย์นะครับนะ คนในทีม Kuma Productions ก็จะสนใจแบบงานภาคอีสานติดต่อมาได้เลยยินดีนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ ซาซัว
โอ้ยละนอ
โอ้ยแต่เนาะ แบบใครแบบหางานแบบภาคอีสานเนี่ยติดต่อเราเลยมิง <laughs> ยินดีรับนะ
บัก
บักสัตว์
โอ้ยละนอ
มีบักทรงบักสัตว์ด้วยพี่โอ้ยพี่มันเห็นแล้ว ป้าป้าป้า
ไปจับมันแม่
อุ้ยมันไปจับมันแหน่แล้วอะ อยู่ไหนกันอีก ไปจับมันแหน่ อีสานเอ้ย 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 กูจะซับมึงให้มันแหลกๆ
อย่าให้มันหนีไปได้เด็ดขาด
เห็นบอกเลยเสียงคนภาคอีสานนี่ตัวจริงนี่หน้าตาหล่อสวยกันทุกคนนะผมรับประกันได้ <laughs> ผมรับโอ้ยเฮียพี่ รับประกันได้ว่าคนภาคอุ้ยหน้าตาแม่งหล่อสวยกันทุกคน เตะเลยวัยรุ่นอีสาน โอ้ยพี่ แหม กวนส้นตีนกวนแล้วพี่นะ แต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลัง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  บักหูควาย กูจะฉีกมึงให้เป็นสิ้นๆ ทำมานี่ service คนอีสานโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยแต่ผมคนภาคกลางนะ เอาจริงผมก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็ไปหามาได้คนในทีมที่เป็นแบบสายภาคอีสานก็พอมีนะครับนะ ตอนนี้ลีออนกูก็ฆ่ามันเลย โอ้ย ลีออนก็อีสานเอ้ยนะครับตอนนี้ อุ้ยอยู่หลังด้วยอยู่หลังมึงบักคุ้ย ไปผมว่าขึ้นบ้านดีกว่า
กูจะเข้าไปฆ่ามึง
เชี่ย
มึงอ้อมไปดักข้างหลังมัน
เป็นบ้าอะไรกันหมดวะ
เป็นบ้าอะไรกันหมด
มึงเฝ้าไปเลย
จะมาไม้ไหนกันอีกเนี่ย
มันอยู่พูน
เลื่อยยอมใจพี่จริงๆเลย
ยอมใจพี่จริงเลยนะ
พ่อสำเร็จปีศาจมา
เชี่ย
มึงเฝ้าไปเลย
ตามตื้อไม่เลิก
ตามตื้อไม่เลิก ไม่แคร์ไม่แคร์ Resident Evil อีสานนะมันไม่ใช่ Resident Evil นะมันเป็น Resident Evil อีสาน มันคิดดูแบบต้องได้ยินเสียงแบบได้ยินแบบนี้ไปทั้งเกมอะ <laughs> อยากจะบอกมันเป็น mod พากย์ไทยที่เฮ้ยมันเป็น mod ภาคอีสานที่มีพากย์ไทยนิดหน่อยดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า mod เสียงอีสานผมว่ามันมากกว่าพากย์ไทยอีก
ไปจับมันแม่
ระเบิดนะแล้วก็จะ เออ
มันแม่
กระโดดลงไปแล้วก็
บักคนต่างบ้าน
ไป ปา น่าจะตายแล้วมั้งน่าจะ เชื่อ
การมันแม่
จัดการมันแน่ เฮ้ยเลื่อยมันอยู่ไหนวะ อ๋อเลื่อยอยู่นี่เลื่อยอยู่นี่เลื่อยอยู่นี่ วันนี้อยู่สิมูงัดหัวงัดหัว แตก แตกพี่แตกพี่แตก โอ้ยแม็กหมดอีหา โอเคเรียบร้อยนะครับผมนะ
เสียงระฆัง
เสียงระฆัง
ได้เวลาไทยบาป
ได้เวลาไทยบาท
โอ้ปาติโท
ปาติโทนะปาติโทเลย
ท่านเซเลอร์
ท่านแซดเลอร์นะ
ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยฮะ บิงโก้เลย
ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยฮะบิงโก้เหรอ
ผีชีวะ
สี่ผีชีวะสี่นะครับนะคงไม่ใช่ภาคห้าแน่นอนแบบนี้
นี่มันเริ่มไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ผมเจอศพของเจ้าหน้าที่ที่มาด้วยแล้วบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่นี่
ลีออน นายควรรีบออกจากที่นั่น ลองมองหาหอคอยดูแล้วเดินตามเส้นทางไป
เข้าใจแล้ว
สำหรับใครที่ถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งของ mod พากย์ไทยก็ เป็นได้ลองมา casting เสียงกันได้เลยครับผมอยากจะใบ้ให้ว่าถ้าอยาก cast เสียงตัวละครอย่างตอนนี้อยากให้ cast แอดลี่กันมากกว่านะพอเฮ้ยไม่อยากให้ cast เอดากันมากกว่า casting เอดากันมากกว่าเพราะแอชลี่มีคนส่งกันมาเยอะแล้ว ก็ลองดูกันได้นะครับผมก็เอาตามตัวละครที่ตัวเองชอบหรือเอาตามที่อยาก cast เลย เรารับ ไม่ใช่จะจะบอกว่ารับหมดก็มาได้แต่เราก็พยายามหาเสียงที่ดีที่สุดนะครับนะซึ่งก็ทำไว้หน้าพอแบบพึงพอใจก็หลายคนเลยนะก็ลองมาเป็นส่วนหนึ่งของ mod พากย์ไทยกันได้ครับก็ตอนนี้ก็เออจะมีเออชาวบ้านนะ ชาวบ้านเอดาแอชลีย์แล้วก็เมนเดสกับเซตเลอร์นะครับผม จะปิดรับวันที่สี่นะคลิปนี้น่าจะลงวันที่สองที่สามก็ลองมา cast ดูได้ โอ้ย Resident Evil เกมทำไข่ไก่นี่หว่า ฮึ ไม่ต้องมาฮือพี่ ไม่ต้องมาฮือพี่ไม่ต้องไม่ต้อง ควายว่าวไอ้เหี้ยตาทัว มานี่ <laughs> แวะปาดทีนึงอุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ยมึง โอ้ my god เฮ้ยอันนี้เหมือนผมเพิ่งเคยเห็นเลยวะ ศพนี่เป็นบืออะไรเลยครับนะ เชื่อ เชื่อโอเคไปผมไม่เสียเวลากับพวกนี้แล้ว มามีการด่าบักหำน้อยด้วยนะครับนะ รู้ได้ไงกูหำเล็กไอ้สัตว์เอ้ยพี่ มึงบักหำน้อยมึงรู้ได้ไงกูหำน้อยหืมมึงเคยเห็นหำลีออนแล้วเหรอเยี่ยม หรือว่าพวกที่นี่แม่งโดนบรสิทธิ์รัดพากันเข้าไปแล้วแม่งหำใหญ่ขึ้นวะ <laughs> เฮียเป็นไปได้เนี่ย ไป เฮ้ยพี่ แหม วิ่งวิ่งวิ่งพี่วิ่งพี่ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยเด้ครับนะ โอเคไป let's go oh yeah มีของแต่ไม่เก็บครับขี้เกียจ มาเล่น showcase ขำๆเฉยๆนะ ไม่ได้จริงจังอะไรมาก ยัดแม็กเข้าไปโอ้เย่ ว้าว my gosh แต่ในช่วงนี้มันก็เหมือนเป็นแบบ beta access อยู่ก็ใครอยากจะแบบเสนอแนะติชมอะไรก็เอาได้เลยเต็มที่เพราะกำลังเก็บความคิดเห็นของคนที่มาเล่น mod อยู่ก็สามารถลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไม่ด่าไม่ว่าไม่กัดนะ จะได้เอาไปพัฒนา mod ให้มันสมบูรณ์ขึ้นด้วยนะ แต่ไอ้เหี้ยตรงนี้มึงปาเหี้ยอะไรนักหนาพี่ฮะ
คนต่างบ้าน
ต่างบ้านแล้วคุยอะไรบ้านนอกไอ้เหี้ย <laughs> มันจะโดนดราม่าไหมเนี่ย เพื่อความบันเทิงเพื่อ entertainment นะไม่ต้องไม่ต้องคิดมากกับคำพูดผมนะ จริงๆผมไม่ได้มีเจตนาจะอะไรคนอีสานเลย อุ้ยพี่ โชคดีที่ mod นี้ได้คนที่เป็นแบบอีสานเยอะเพราะว่าเอาจริงคุณ ไอ ที Gamer ที่เป็น mod เขาก็โอเคเป็นคนอีสานมันก็ทำให้เขาก็สามารถสามารถตรวจเช็คสำเนียงพวกอีสานได้ซึ่งผมทำไม่ได้แน่นอนด้านนี้เพราะว่าเราเป็นคนภาคกลางนะภาคใต้ภาคเหนือภาคอะไรเรายังไม่รู้ภาษาเลยนะเรารู้กันแต่ภาคกลางภาคเดียวแต่พอมีคน ไอ ที Gamer โอเคเขาก็สามารถเสนอแนะหรือว่าคอยตรวจติชมเกี่ยวกับเรื่องเสียงภาคได้ก็ถือว่าดีมากนะครับนะ แล้วก็โชคดีอย่างที่คนในทีมผมเป็นคนที่มีอีสานที่ทำให้เขาสามารถพูดภาษาภาษานี้กันได้แล้วก็เอามาพากย์กันได้ ถือว่าเจ๋งเลยว่างั้นมันก็อาจจะเป็นอีสานสำเนียงภาคกลางซึ่งผมก็ก็ไม่ค่อยน่าจะ work เท่าไหร่เนี่ย แบบนี้ผมว่าโอเคถือว่าเสียงอีสานค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีแล้วนะครับนะ ช่วยลูอีสกัน ฮึบอืม เสียงน้ำมันพงเทพหัสดินนะครับเนี่ย ขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษใน mod ของเรานะ
ไม่คิดว่ามันรุนแรงไปหน่อยหรือไงอ้อ
ไม่คิดมันรุนแรงไปหน่อยหรือไง
นายไม่เหมือนพวกนั้นเหรอ
ไม่ นายล่ะ
ผมกับน้าแม่นี่อายุนี่ห่างกันก็อุ้ย
ฉันมีคำถามเดียวสำคัญมากด้วย
เกือบสี่สิบปีนะ
นายมีบุหรี่หรือเปล่า
น้าแม่ตอนนี้แกอุ้ยห้าสิบกว่าๆแล้วนะ
สูบแล้วตายไว
ห่างกับเขาสิบอุ้ยไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบสี่สิบด้วย
สุดยอดว่ะ
ห่างกันเยอะมากนะแมน
รุ่นใหญ่เลยนั่นนั่น
ไงนะ
รุ่นใหญ่เลยนะครับน้าแมน โอ้ยโดน โอเคครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับ mod พากย์ไทยก็จะจบที่ chapter หนึ่งขีดหนึ่งครับถามว่าถ้าเล่นต่อไปเป็นอะไรไหม ก็ เป็นเสียงอิงครับ เป็นเสียงอิง เป็นเสียงอิง ทุกอย่างเป็นเสียงอิงหมดเลย เพราะว่ายังไม่ได้ทำแต่จะมีอยู่สองอย่างที่จะยังไม่หายไปก็คือเสียง acting กับเสียงชาวบ้านที่จะเป็นอีสานเหมือนเดิม ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบแค่ฟังเสียงอีสานขำๆที่แบบไม่ได้จริงจังอะไรกับ production มากก็เล่นต่อได้ครับ แต่ถ้าแบบจะเอาแบบครบเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แล้วแบบ patch optimize อะไรให้เรียบร้อยก็รอดีกว่านะ เล่นต่อไปได้ไหมเล่นได้ครับ แต่เป็นชาวบ้านก็พูดอีสานนี่แหละ แต่ cutscene มันไม่ใช่พากย์ไทยไง เนี่ยมันก็พูดอีสานกันนะครับนะ แต่ cutscene ต่อจากนี้จะไม่ใช่พากย์ไทยทั้งหมด มันอาจจะมีบางฉากที่มันต้องแบบปรับ optimize ปรับอะไรแบบนี้ด้วยครับ ซึ่งมันก็รายละเอียดยิบย่อย detail มันมันเยอะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาปรับกันอีกทีภายใน สาม เดือนต่อจากนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แต่จริงก็ กดติดตามเพจเอาไว้ด้วยก็ได้เพื่อจะได้เป็นการสนับสนุนการทำ mod และคนทำ mod นะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวอยากฟังเสียงตัวเองตายว่ะที่ โอ้ยยังฟันยังฟันไม่โดนอีกอุตส่าห์จะฟังเสียงตัวเองตาย ไอ้เหี้ยพี่อะไรมึงเนี่ย โอ้ยหำน้อยเอ้ย โอเคก็มีประมาณนี้ครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม